น่าชื่นชมคู่รักคู่บุญ จัดแพ็คอาหารแห้งมอบให้กับ 400 ครอบครัว เป็นคู่รักที่สร้างรอยยิ้มให้แฟนๆ อย่างสม่ำเสมอสำหรับคู่ของบอยอนุวัฒน์และเจี๊ยบพิจิตตา ล่าสุดคู่นี้ยังเป็นผู้ให้ด้วยหัวใจอีกด้วย โดยการจัดแพ็คอาหารแห้งมอบให้กับ 400 ครอบครัว ณ โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา จังหวัดกาญจนบุรี พร้อมส่งกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ที่ไม่ได้หยุดงานช่วงสงกรานต์ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขที่อิ่มเอมหัวใจเป็นที่สุด ซึ่งเจี๊ยบได้มีการโพสต์ข้อความลงในอินสตาแกรมว่า สงกรานต์ปีนี้เราสองคนมาแบ่งปันให้กับ 400 ครอบครัว ที่โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา จังหวัดกาญจนบุรี ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ผู้ป่วยและครอบครัวด้วยนะคะ และขอเป็นกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์และอีกหลาย ๆ ฝ่ายที่ต้อง standby ไม่ได้หยุดงานหรือได้กลับบ้านกันเลย และขอให้ปีใหม่ไทยปีนี้เป็นปีที่เริ่มต้นสิ่งดี ๆ ของทุกคนด้วยค่ะ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจาก entertaintini.com ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ